เอามาตั้งดูมัน
แล้วแต่เลย นกแก้วนกแก้วนกแก้ว
โอ้โหมากี่ใบใหญ่นะนี่หวะโอ้โหเพื่อน มากี่ใบใหญ่ต้นนะนี่หวะ
อ๋อ
ตัวนี้ใบใหญ่แบบนี้เยอะเลย นู่นนู่น ใบใหญ่แบบนี้เยอะตัวเนี้ย นี่นกมันอยู่โอ้ มันนั่งอยู่ที่นี่ไปวางไปวางได้เลยเพื่อน
อืม
ขี้เห็น
อันนี้ขี้เห็นว่ะ ผู้เชี่ยวชาญบอกแต่ว่าไม่เคยยืนได้เลยอีเห็นอ่ะ อันเนี้ยอย่าไปเชื่อถือมันเยอะ ตัวนี้น่าจะมีทองอยู่นั่นน่ะ ดูสีอ่ะ น่าจะมีทอง ยิงกะยิงกะ
โอ้โหลูกเขาดีอะไรตัว เยี่ยมเกียนี่หว่านี่ก็กี่อยู่เว้ยตัวนี้ก็ ใหญ่กว่าไม่โอ้ใหญ่ก็มีครับเพื่อน โอ้โหตัวไม้ ตัวเยอะอีก มันก็ลอก อุ้ยนก นกอะไรอะไรไม่ได้กิน เนี่ยว่ามาตั้งที่นี่ได้เลยเพื่อน
มันตั้งขวางไปอย่างเงี้ย
โอ้โหนกเยอะเพื่อนดูดิ ว่ามายีที่นี่ไม่เอามึงอ่ะ ถ้ามาตั้งนี่แล้วก็มายีนี่ ได้หลายตัวนี่หว่า
เดี๋ยวพาไปรีมาก็ได้
เออ
เฝ้าคนละตรงเลย
ที่นี่ที่นู่น เอาตั้งที่นี่นี่แน่นอนเพื่อนเนาะ
อืม
นี่ก็ตัดที่นี่
ตั้งขวางไปไว้อะ อ๋อนี่
เหมือนไหนว่าอยู่ที่นี่เลย
ขุมาจากที่โน่นใช่ไหมเนี่ย
ดูดิมันผิวดีนะตั้งได้เพื่อนเพื่อน
ไม่ต้องเพี้ยวดีๆก็ได้เนี่ย